สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Lung num ก็ จะมีเหรียญดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ วัดสนายนะครับ ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่งนะครับของ ทางภาคอีสานใต้นะครับ ซึ่งมีหนึ่งในเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็น เหรียญหลวงพ่อ พุทธบุริน บดินทร์ปิ่นประภาวัทราวดีนะครับ ศรีสะเกษ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ก็ได้ห่างหายกันไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวกับ อุปกรณ์ทำคลิปนะครับ เอ่อ เรื่องของโทรศัพท์นะครับ ครับวันนี้ก็จะมีเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญดีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุทธบดินทร์ปิ่นประภาธราวดีศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ พระพุทธ นะครับ <coughs> อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งของวัดสนายนะครับ ครับ นั่งอยู่บน แท่นอาสนะนะครับ เหรียญนะครับจะเป็นรูปไข่นะครับ เหรียญ เป็นรูปไข่นะครับ ขอบนี้มีสันนะครับ นี่ครับ ตรงกลางก็จะเป็นรูปพระพุทธนะครับ นั่งอยู่ตรงกลางของเหรียญ นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเขียนว่า หลวงพ่อพุทธบดินทร์ปิ่นประภาธราวดีศรีสะเกษนะครับ นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเขียนว่าวัดสนาย ตรงผ้าอาสนะของหลวงใต้หลวงพ่อนะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็มีความสวยงามซึ่ง บล็อกนะครับจะเป็นบล็อกแบบ มีเส้นสายนะครับสายฝนนะครับซึ่งเกิดมาจาก แผ่นปั๊มนะครับ นี่ครับ มาดูข้างหลังนะครับ ขอบนะครับก็จะเป็นแส ขอบสันตั้งขึ้นนะครับนี่ครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นยันนะครับทรงนี้เลยครับ มีอักขระยันนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างนะครับซ้ายขวานะครับ นี่ครับส่วนข้างล่างก็มีอีกสองนะครับใต้ยันใหญ่นี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับก็จะเขียนว่า ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่ง เหรียญนี้นะครับก็จะมีเส้นสายนะครับซึ่งเป็นบล็อกแท้นะครับก็จะ เส้นสายที่ดีนะครับ ส่วน รูเจาะนะครับก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับรูเจาะนะครับ ก็จะเป็นเล็กๆนะครับ นี่ครับ เอาดิลูก นี่ครับ เจาะนะครับส่วนขอบข้างนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบข้างก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับแบบ รอยตัดเบียดขาดนะครับ นะครับ นี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ มาดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ